กลยุทธ์การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่ 1 PLC คืออะไร ทำไมต้อง PLC ในหัวข้อก่อนจะเป็น PLC สังคมเปลี่ยน คนเปลี่ยน วิถีชีวิตเปลี่ยน โดยรองศาสตราจารย์บุหงา วชิระศักดิ์มงคล Professional Learning Community หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นนวัตกรรมรูปแบบหนึ่งที่พัฒนาขึ้นเพื่อปฏิรูปการศึกษาให้ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในศตวรรษที่ 21 ที่เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นสังคมที่ถือว่าความรู้คืออำนาจ ทำไมต้องใช้ PLC เมื่อโลกเปลี่ยน คนเปลี่ยน วิถีหรือวิธีการเปลี่ยน ต่างเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน ธรรมชาติของสังคมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สังคมมีการเปลี่ยนแปลงคือ อำนาจคือสิ่งยึดโยงคนให้อยู่ในสังคมได้อย่างสันติและสร้างสรรค์ ยุคแรกของการรวมตัวเป็นสังคม กำลังกายคืออำนาจ กำลังกายที่มากกว่าคนอื่นสามารถเอาชนะ จัดการและปกป้องคุ้มครองคนอื่นได้ ผู้นำจึงเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรง ต่อมาสังคมประจักษ์ว่ากำลังสติปัญญาสามารถเอาชนะกำลังกายได้ ทั้งยังสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ในทุกมิติของการดำรงชีวิต และสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งที่สร้างสรรค์นั้น ให้เกิดประโยชน์ต่อตนและสังคมได้มากกว่า สติปัญญาของคนในสังคมจึงก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆในสังคมอย่างมาก ผู้มีปัญญาจึงเป็นผู้มีอำนาจ ปัญญาคืออำนาจ และผลการดำเนินชีวิตของผู้มีปัญญาที่สร้างและใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมต่างๆในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นหนทางให้ผู้มีสติปัญญามีความมั่งคั่งเหนือใคร ความมั่งคั่งหรือเงินจึงกลายเป็นฐานอำนาจสำคัญของสังคมในยุคต่อมา มีข้อสังเกตว่าเงินทอง ความมั่งคั่ง ถ่ายทอดสู่ลูกหลานได้มากและชัดเจนกว่ากำลังกายหรือสติปัญญา คนมีเงินมีอำนาจ ลูกคนมีเงินมีอำนาจด้วย แต่ลูกคนมีเงินทุกคนมีอำนาจที่แท้จริงในตนจริงหรือ ขณะเดียวกันสังคมก็เรียนรู้ว่า ความรู้ทำให้แสวงหาเงินได้ ทำให้คนเป็นนายของเงิน แทนการเป็นทาสของเงิน ความรู้มีพลังอำนาจเหนือกว่าเงิน อำนาจจากการมีความรู้จึงเป็นอำนาจที่ยืนยาว ทรงคุณค่า ความรู้คืออำนาจที่แท้จริง คนและสังคมจึงต่างแสวงหาความรู้ โดยเหตุนี้จึงมีการศึกษาเรื่องความรู้เพื่อการพัฒนาบุคคลและสังคมอย่างกว้างขวาง เช่น การหันกลับไปศึกษาความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ มีความพยายามจะใช้ความรู้ที่อยู่ในตัวคน เพิ่มจากความรู้ที่เป็นสาธารณะ มีการศึกษาเรื่องการจัดการความรู้ การให้ความสำคัญกับงานวิจัย เพื่อสร้างนวัตกรรม สร้างความรู้ใหม่ๆ เป็นต้น ประกอบกับสังคมมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างสูงสุด ความรู้สามารถแบ่งปันและแพร่กระจายไปได้อย่างไร้ข้อจำกัด ทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งความรู้บนอินเทอร์เน็ตได้โดยเท่าเทียมกัน จึงทำให้คนสังคมมีโอกาสในการพัฒนาได้เท่าเทียมกัน สังคมที่มีคนที่มีความรู้จริงมากเพียงใด ก็เป็นสังคมที่ดีขึ้นเพียงนั้น กระแสของการพัฒนาทุกระดับ จึงมุ่งสู่ความพยายามพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้และการสร้างความรู้ มุ่งพัฒนาสังคมให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ พัฒนาองค์กรหรือสถาบัน ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาบุคคลให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ในปีค.ศ. 1999 ปีเตอร์ เอ็ม ซินเก้ ศาสตราจารย์แห่ง MIT Sloan School of Management ได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นนักวิชาการดีเด่นจากสมาคม ASTD ซึ่งเป็นสมาคมการฝึกอบรมและพัฒนาทรัพยากรที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยพิจารณาเห็นว่าแนวคิดวินัย 5 ประการ เพื่อนำองค์กรสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization ที่เสนอไว้ในหนังสือ The Fifth Discipline The Art and the Learning Organization ได้รับความนิยมนำไปปฏิบัติกันอย่างแพร่หลาย ปีเตอร์ เอ็ม ซินเก้ ให้นิยามองค์กรแห่งการเรียนรู้ หมายถึง องค์กรที่มีการสร้างช่องทางให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ ระหว่างบุคลากรในองค์กรควบคู่ไปกับการรับความรู้จากภายนอก โดยมีเป้าประสงค์ที่สำคัญคือ ให้มีโอกาสได้ใช้ความรู้เป็นฐานในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน กำหนดองค์ประกอบสำคัญที่เป็นหัวใจของการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ คือ วินัย 5 ประการ ได้แก่ 1. Personal Mastery 2. Mental Model 3. Share Vision 4. Team Learning 5. System Thinking และได้นิยามคำว่าวินัยหมายถึง หลักการหรือเทคนิควิธีที่ต้องศึกษาใคร่ครวญให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ และนำไปปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิผล การเสริมสร้างวินัย 5 ประการให้เกิดผลจริงจังในรูปของการนำไปปฏิบัติ ทั้งในระดับบุคคล ทีม และองค์กรอย่างต่อเนื่อง เป็นหัวใจของการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพราะ องค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นองค์กรที่ผู้คนต่างขยายขีดความสามารถเพื่อสร้างผลงานที่สร้างอนาคตที่ดี วินัยทั้ง 5 ได้แก่ 1. Personal Mastery ของสมาชิกหมายถึง การรู้จริงและรอบรู้ของบุคลากร อันได้แก่ การรู้จริงและรอบรู้ในวิชาชีพ งานตามตำแหน่ง องค์กร ความสัมพันธ์ของบุคลากรและองค์กร เพื่อให้ได้ใช้พลังความรู้ของตนร่วมสร้างองค์กรต่อไป 2. Mental Model หมายถึง แบบแผนความคิดอ่านของสมาชิก เป็นความเชื่อทัศนคติ ความคิด หรือภาพลักษณ์ที่ตกผลึกในความคิดของคนอันสั่งสมจากประสบการณ์ส่วนตน แบบแผนความคิดอ่านเหล่านี้กลายเป็นกรอบความคิด ในการทำความเข้าใจกับสิ่งเร้าหรือสภาพการต่างๆ ตลอดถึงการกำหนดแนวทางในดำเนินการเรื่องต่างๆ บุคลากรต้องพัฒนาให้มีแบบแผนความคิดที่เหมาะสมกับความเป็นมืออาชีพในศาสตร์ของตน 3. Share Vision หมายถึงการสร้างทัศนคติร่วมของคนในองค์กร ให้สามารถเห็นภาพและมีความต้องการที่จะมุ่งไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องผ่านกระบวนการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารที่ดี 4. Team Learning หมายถึงการเรียนรู้ด้วยกันเป็นกลุ่มหรือเป็นทีม มีการร่วมแรงร่วมใจ ร่วมคิด ร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผลงานของทีมเหนือกว่าผลบวกของผลงานของบุคลากรแต่ละคน เราจะทำให้ระดับความสามารถของทีมเหนือกว่าระดับความสามารถของรายบุคคลในทีมได้ เมื่อสามารถพัฒนาความสามารถด้านการประสานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี ซึ่งซิงเก้เห็นว่าทำได้โดยผ่านการพูดคุย และการอภิปรายกันอย่างจริงจังของผู้คนในองค์การ ทีมในองค์การที่ขาดการปรับทิศทางทำความเข้าใจระหว่างกันก่อน จะมีพลังที่สูญเสียมากมาย ขาดทิศทางร่วมกัน ขาดการประสานสัมพันธ์ที่ดี 5. System Thinking หมายถึงการคิดอย่างเป็นระบบ ได้แก่ 1. คิดเป็นกลยุทธ์ ชัดเจนในเป้าหมาย มีแนวทางที่หลากหลาย แน่วแน่ในเป้าหมาย มีวิสัยทัศน์ 2. คิดทันการ ไม่ช้าเกินการ มองให้เห็นความจริง บางทีชิงปฏิบัติก่อนปัญหาจะเกิด 3. เล็งเห็นโอกาส ในทุกปัญหามีโอกาส ไม่ย่อท้อ สร้างประโยชน์ มองให้ได้ประโยชน์ ในส่วนของนักการศึกษาได้ประยุกต์แนวคิด องค์กรแห่งการเรียนรู้มาใช้ในวงการศึกษา โดยพยายามทำให้สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ หรือเป็นองค์การเรียนรู้ ในคริสตศักราช 1994 โทมัส เซอร์กิโอวานี เสนอมุมมองใหม่เกี่ยวกับโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ คือโรงเรียนควรเป็นชุมชน Community มากกว่าองค์กร Organization โดยให้เหตุผลสำคัญว่า โครงสร้างขององค์กรกับโรงเรียนมีความแตกต่างกัน กล่าวคือ องค์กรมีความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในลักษณะที่เป็นโครงสร้างทางอำนาจ มีการกำหนดตำแหน่งเป็นลำดับขั้น มีรูปแบบที่เป็นทางการ บุคลากรรับผิดชอบเฉพาะส่วนงานของตนและเน้นเทคนิคเฉพาะ ตรงข้ามกับโรงเรียนที่มีลักษณะเป็นชุมชน มีการใช้อิทธิพลที่เกิดจากค่านิยม อุดมการณ์ วัตถุประสงค์เดียวกันมีความเป็นกัลยาณมิตรเชิงวิชาการ ซึ่งต้องยึดหลักการพึ่งพาอาศัยกัน มีวัตถุประสงค์ร่วมกัน สมาชิกผูกพันใกล้ชิด เอื้ออาทร และร่วมมือกันทุกวิถีทาง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เดียวกัน ดังที่ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชกล่าวว่า ครูต้องดูแลนักเรียนอย่างที่เป็นศิษย์ของเรา ไม่ใช่ศิษย์ของฉัน เพราะศิษย์ที่เก่ง ดี มีความสุขนั้น เป็นเป้าหมายที่ครูทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาศิษย์ให้งดงามเช่นนี้ ดังนั้น การศึกษาจึงใช้คำว่า ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จึงเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มครู เพื่อช่วยกันทำให้นักเรียนของตน เก่ง ดี มีความสุข ด้วยการร่วมกันคิดหาแนวทางพัฒนา นักเรียนตามหลักการแห่งวิชาชีพทางการศึกษา ในรูปแบบที่เป็นทีมงานเดียวกัน มีการแบ่งปัน และแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด ความทุกข์ ความสุข ตลอดถึงกำลังใจแก่กันและกัน จนเกิดการเรียนรู้ที่จะพัฒนาตน พัฒนางานสู่เป้าหมายนั้นได้